ณ ห้องกายภาพบำบัดในโรงพยาบาลขนาดกลางแห่งหนึ่ง ชายวัย 40 ปี นั่งเงียบอยู่บนเตียงตรวจ หลังผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าเข่าขวาได้2 สัปดาห์ กล้ามเนื้อต้นขา ควอดไดเซปของเขาหย่อนลง ไม่สามารถเหยียดขาได้สุด และเขาก็เริ่มรู้สึกสิ้นหวัง ไม่ใช่เพราะปวด แต่เพราะรู้สึกว่าร่างกายไม่ฟังคำสั่ง เขาพูดกับนักกายภาพเบาๆ นักกายภาพบำบัดหยิบเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าขึ้นมาอย่างมั่นใจ พลางอธิบายว่า วันนี้เราจะใช้กระแสไฟฟ้าชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่า Interrupted Direct Current หรือ IDC มันอาจไม่ได้แรงมาก แต่สามารถช่วยปลุกกล้ามเนื้อให้กลับมาตอบสนองอีกครั้ง ไฟฟ้ากระตุกเล็กน้อยที่แผ่นอิเล็กโทรดทำให้ชายคนนั้นสะดุ้งเล็กน้อย และในอีกไม่กี่วินาทีต่อมา หัวเข่าของเขาเริ่มเหยียดขึ้นอย่างช้าๆ ในแง่วิทยาศาสตร์ Interrupted Direct Current หรือกระแสตรงแบบหยุดชั่วขณะ คือกระแสไฟฟ้าที่ไหลอย่างต่อเนื่องในทิศทางเดียว แต่ถูกหยุดและปล่อยเป็นช่วงๆ โดยตั้งค่าเวลา รูปแบบ และความถี่ของ pulse ได้ตามต้องการ เปรียบเหมือนการเปิดปิดประตูอย่างเป็นจังหวะ เพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อและเส้นประสาทในรูปแบบที่ควบคุมได้ IDC สามารถแบ่งออกเป็น pulse ที่มีระยะเวลาสั้น น้อยกว่า 10 มิลลิวินาที และ pulse ที่มีระยะเวลายาว มากกว่า 10 มิลลิวินาที นอกจากนี้ยังมีรูปแบบคลื่นที่หลากหลายที่ใช้ในการประยุกต์ใช้ทางคลินิก ไม่ว่าจะเป็นแบบฟันเลื่อย สามเหลี่ยม depolarize สี่เหลี่ยมคางหมู และสี่เหลี่ยมผืนผ้า ถึงแม้ IDC จะมีรูปแบบ pulse หลายแบบ แต่หลักๆที่ใช้ในคลินิกคือ Rectangular Wave Pulse การขึ้นและลงของกระแสอย่างรวดเร็ว ใช้กระตุ้นกล้ามเนื้อที่ยังมีเส้นประสาททำงานอยู่ เพราะคลื่นนี้โดดเด่นด้วยการเพิ่มขึ้นและลดลงของความเข้มกระแส อย่างฉับพลัน และมีระยะเวลา pulse แช่ค่อนข้างกว้าง ตั้งแต่ 1 มิลลิวินาที ถึง 600 มิลลิวินาที ทำให้สามารถกระตุ้นเส้นใยกล้ามเนื้อที่มีเส้นประสาทมาเลี้ยง หรือ innervated muscles fiber และเส้นประสาท หรือ nerve fiber ได้ กรณีกล้ามเนื้อมัดใหญ่ มักนิยมใช้รูปคลื่นแบบสมมาตร แม้ว่า pulse สี่เหลี่ยมจะทำให้กล้ามเนื้อหดตัวได้ แต่ pulse แบบเลือกเฉพาะ หรือ selective impulses มักให้ผลที่น่าพึงพอใจกว่า Accommodation pulse แตกต่างจากคลื่นสี่เหลี่ยม คลื่นชนิดนี้จะมีการเพิ่มขึ้นและลดลงของความเข้มกระแสอย่างค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไป รูปแบบคลื่นที่พบได้คือไซน์สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมคางหมู และฟันเลื่อย มีระยะเวลานานกว่า โดยประมาณ 300 มิลลิวินาที ถึง 1,000 มิลลิวินาที คลื่น accommodation ถูกใช้เพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อที่ไม่มีเส้นประสาทมาเลี้ยง และเส้นประสาท สำหรับกล้ามเนื้อมัดเล็ก มักนิยมใช้รูปคลื่นแบบไม่สมมาตร การใช้ความเข้มต่ำและค่อยๆ เพิ่มกระแส เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการกระตุ้นกล้ามเนื้อที่ไม่มีเส้นประสาทมาเลี้ยง เพราะจะทำให้เกิดการหดตัวเป็นธรรมชาติของกล้ามเนื้อ โดยมีการกระตุ้นความรู้สึกน้อยกว่าการใช้เพาส์สี่เหลี่ยม สรุปคร่าวๆ ได้ว่า กล้ามเนื้อแต่ละมัด เส้นประสาทแต่ละเส้น ล้วนมีจังหวะที่ตอบสนองต่อไฟฟ้าไม่เหมือนกัน เช่น กล้ามเนื้อที่ไม่มีเส้นประสาท ต้องใช้พัลส์ที่ยาวขึ้น 100 ถึง 1,000 มิลลิวินาที เส้นประสาทสามารถถูกกระตุ้นด้วยพัลส์ที่สั้นมาก 0.02 ถึง 1 มิลลิวินาที นี่คือเหตุผลที่นักกายภาพต้องเลือกภาษาของกระแสไฟ ให้ตรงกับผู้ฟัง คือเนื้อเยื่อที่ต้องการฟื้นฟู แต่อิทธิพลของกระแสไฟไม่ได้จบแค่กล้ามเนื้อที่ขยับได้ แต่หากแต่ยังขยายไปถึงระบบอื่น เส้นประสาทรับความรู้สึก ตอบสนองด้วยความรู้สึกแสบหรือตึง ผิวหนัง มีสีแดง เพราะหลอดเลือดขยายตัว อุณหภูมิบริเวณที่รักษาอาจเพิ่มขึ้นเล็กน้อย และที่สำคัญ ความหวังในใจของผู้ป่วยก็ค่อยๆ ฟื้นกลับมาเช่นกัน กระแส IDC ยังถูกนำมาใช้ในผู้ป่วยที่มีแผลกดทับ เพื่อเร่งการไหลเวียนโลหิต เกิดการขยายตัวของหลอดเลือดฝอยที่ผิวหนัง เพิ่มการไหลเวียนโลหิตที่ผิวหนัง และอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้น อีกทั้งยังช่วยการฟื้นฟูเซลล์ กระตุ้นการเผาผลาญของเซลล์เนื่องจากการเคลื่อนที่ของไอออนระหว่างเซลล์ ช่วยในการฟื้นฟู เราสามารถสรุปประโยชน์ทางคลินิกได้ดังนี้ ช่วยบรรเทาอาการปวด เร่งการหายของบาดแผล โดยเฉพาะแผลกดทับ มีผลต่อการรักษาแผลตื้นและแผลเปิด กระตุ้นกล้ามเนื้อที่ไม่มีเส้นประสาทมาเลี้ยง เพิ่มช่วงการเคลื่อนไหว อำนวยความสะดวกในการหดตัวของกล้ามเนื้อ เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และปรับปรุงการไหลเวียนโลหิต อย่างไรก็ตาม การใช้กระแสไฟฟ้ารักษา ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วย ห้ามใช้ในผู้ที่มีโรคหัวใจรุนแรง หรือมีเครื่องกระตุ้นหัวใจ ห้ามใช้ในบริเวณที่ผิวหนังมีแผลเปิดขนาดใหญ่ เด็กเล็กหรือผู้ที่มีประสาทรับสังเกตบกพร่อง ควรหลีกเลี่ยง และแม้กระแสจะดูเบาและปลอดภัย การรักษานานเกินไปก็อาจทำให้กล้ามเนื้อล้าได้ เรื่องราวของผู้ป่วยชายคนนั้น จบลงใน 3 สัปดาห์ เขากลับมายืนได้เต็มเท้า เหยียดเข่าได้เพื่อเต็มที่ และบอกกับนักกายภาพว่า ตอนแรกผมไม่คิดว่าไฟฟ้าแผ่วๆแบบนี้ จะช่วยอะไรได้เลย แต่วันนี้ผมกลับมาเดินได้โดยไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไป อาจกล่าวได้ว่า interrupted direct current ไม่ใช่แค่ไฟฟ้าที่ปลุกกล้ามเนื้อให้เคลื่อนไหว แต่คือประกายแห่งความหวัง ที่ช่วยให้ผู้ป่วยได้กลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง ด้วยจังหวะของชีวิตที่พวกเขาเคยมี